สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราก็มาดูเกี่ยวกับรถสเกล1:10นะครับ วันนี้เป็นสายบิ๊กฟุตนะครับ สายฝุ่นนะ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับได้มามันเป็น Speed Storm Off Road 1:10 4 wheel drive ขึ้น 2.4 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือที่สเปคเขาบอกมานะครับ ก็ได้มาจากน้องคนหนึ่งนะครับ พอดีเขาไม่เล่นตัวนี้แล้วก็เลยได้มา โอเค กล่องมันจะแน่นๆหน่อยเพราะว่า ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ ถอดฝาครอบออก นะประมาณนี้ในกล่อง ก็จะมีรีโมทนะครับ เป็นคลื่นตัว 2.4 น่าจะปรับ trim ได้คือ trim เลี้ยวตัวนี้นะครับ เป็น trim เลี้ยว แล้วก็ ส่วนฝั่งนี้เขาบอกว่ามันปรับความเร็วนะ คือมันสามารถได้ตั้งได้ว่าเร็วมากเร็วน้อย แล้วก็สวิตช์ on off ตัวนี้ นะครับ เวลาเล่นเนี่ยคือเราเปิดสวิตช์รถกับรีโมทนะครับ มันก็ถ้ามันจับคู่กันอยู่แล้ว มันก็จะเป็นไฟแบบ standby นะครับ อันนี้มันยังหาคลื่นอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดตัวรถนะ ประมาณนี้นะครับ รีโมทจะใช้แบต3ก้อนใส่ข้างล่าง เป็นแบต 2A 3 ก้อนนะครับ แล้วก็ตัวรถ body ก็เป็น body นิ่มนะครับ ตามสมัยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น body แบบนี้หมดนะครับ ทำสีมาเรียบร้อย กราฟิกก็สวยงามดี ตามแบบฉบับของรถ 4 wheel นะ ตัวถังนะครับ เดี๋ยวผมจะ มุมกล้องที่มันเห็นชัดกว่านี้หน่อย นี่มุมนี้น่าจะโอเค ก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับอย่างนี้แล้วกัน โอเค ตัวรถ ก็ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มี speed กับ receive รวมมาคือตัวนี้ servo ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ servo เนี่ยมันจะเล็กกว่าของสเปค1:10มันเหมือนเป็น servo ของพวกรถ1:12 1:16อ่ะ มันจะเล็กๆหน่อยอ่ะ แต่มันก็ใช้งานได้นะเท่าที่ test ดูนะครับส่วนมอเตอร์เนี่ยมีฝาครอบอยู่ตรงนี้นะครับไฟจะเป็น550นะครับ ก็เหมาะกับทางฝุ่นดีแรงบิดน่าจะเยอะอยู่มีกันยกมาด้านหลังนะครับ มีริ้วรอยมาเพราะว่ารถมันเป็นรถมือสองใช้งานมาแล้วนะครับ ทีนี้ตอนซื้อมาเนี่ยอ๋อมันมีไฟหน้าด้วยอยู่ตรงนี้ เขาก็มีเดินสายว่าติดที่ speed นะครับ ตอนที่ซื้อมาลองเนี่ยนะครับคือน้องเขาก็บอกแล้วแหละว่ามันมีปัญหาก็คือมันวิ่งไม่ได้ speed มันมีปัญหานะครับ ผมก็ลองดูเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาลองให้ แบตมี2ก้อนนะครับที่ของผมนะก็จะเป็น2เซลล์ 6,000 มิลลิแอม 74 นะครับกับ3เซลล์ 1,100 มิลลิแอมลูกเล็กนะครับขนาด 35C มีอยู่2ตัว ผมชาร์จแบตเต็มทั้งคู่นะเดี๋ยวจะลองเปิดที่ตัว3เซลล์ให้ดูก่อน ครับแล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ปุ่มสีแดงอันเล็กนี้ แล้วก็เปิดตัวรถ ไม่เชื่อมต่อนะครับไฟมันมานะแต่มันไม่เชื่อม อ่ะได้แล้วได้แล้ว เอาใหม่เอาใหม่ โอ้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  ผมลืมไป ลืม stand เอาใหม่ พุ่งปี๊ดเลย ไม่ได้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเหมือนได้เลยว่ะ ไม่ได้ละไม่รู้เป็นไร คือคนขายเขาก็บอกอยู่นะว่ามันรวนๆพี่ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเอวรวนๆเนี่ยมันเป็นยังไง สรุปคือมันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลอง2เซลล์ดูหน่อย มันไม่ติดนะ สรุปก็คือมันใช้ไม่ได้นะครับมันไม่ติด เมื่อกี้เหมือนจะฟุกอะคือเรื่องผมลองไปแล้วรอบหนึ่ง แล้ว มันไม่ติดนะมันวิ่งไม่ได้นะครับ แต่บางจังหวะเซอร์โวก็ทำงานนะแต่บางจังหวะไม่ทำงานเลยนะครับ เนี่ยมีอาการแบบเนี้ย เนี่ยเปิดแล้วเหมือนจะเชื่อมต่อแล้วนะ แต่ว่า มันเป็นแบบเนี้ย กระพริบกระพริบไม่หยุด เมื่อกี้เลยไม่ได้เอา stand ขึ้นเพราะว่าไม่คิดว่าจะรถมันจะขยับนะเมื่อกี้ อยู่ๆมันขยับว่ะ แต่ตอนนี้ไม่ขยับเลย นิ่งไปเลยนะครับ ก็ตามอาการที่มาตอนแรกเลยคือมันใช้งานไม่ได้อะ ชุดไฟมันมีปัญหาหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าพอลองเทสด้วยชุดไฟตัวอื่นอ่ะ ก็ใช้งานได้นะ ตัวรถเนี่ยมอเตอร์ก็หมุนดีนะครับแล้วก็ชุด servo ก็ใช้งานได้ปกติ คิดว่าเจ้าของเก่าบอกว่าไอ้ speed control นะน่าจะมีปัญหา ตอนนี้คือไอ้ speed ตัวเนี้ยมันเป็นแบบ receive รวม speed นะครับ ก็คือเป็น receiver และ speed รวมกันมาเลยตัวนี้ ทำให้เวลาที่เราจะแก้ไขเนี่ยมันแก้ไขยากเพราะว่า มันถ้าเปลี่ยนตัวนี้ ไอ้รีโมทก็ต้องเปลี่ยนด้วย คือต้องเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนระบบอะไรเขาเรียกอะไรนะ เปลี่ยนชุดไฟยกเซตอ่ะก็คือเปลี่ยน speed receive รีโมททั้งหมดเลยนะครับ มันไม่เหมือนแยกถ้าแยกเนี่ย speed เสียเปลี่ยน speed คือจบไม่มีอะไรแต่ตัวนี้คือพอตัวนี้เสียปุ๊บเนี่ยมีปัญหาเนี่ยแล้วเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ได้ไงมันต้องเปลี่ยนยกเซตไปเลยอ่ะยกเว้นว่าเราไปหาของเดิมมาได้นะครับแต่มันยุ่งยากนะ ผมก็เลยคิดว่าอนาคตอาจจะเปลี่ยนแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนรีโมทใหม่แล้วเอา speed ตัวเนี้ยมาใช้ร่วมกันกับมอเตอร์เดิมก็น่าจะโอเคกว่า ก็เปลี่ยน speed โทษก็เปลี่ยนรีโมทชุดหนึ่ง พร้อม receive แล้วเอา speed ตัวใหม่มาใช้ speed ตัวใหม่มาใช้ถ้าเราจะใช้แบต2ไม่ใช่ใช้มอเตอร์2สายเนี่ย ก็เอา speed 2สายมาใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ แต่ถ้าจะเปลี่ยนใส่ brushless ก็เอายกเซตเป็น combo มาใส่ไปเลย จบง่ายดี ส่วนอื่นเช็คดูแล้วไม่เจออะไรที่มันผิดปกตินะอย่างอื่นก็โอเคอยู่ใช้งานได้ปกติดีนะครับ ฉะนั้นโดยรวมก็สำหรับรถที่มันเป็นแนวทางแบบนี้นะครับที่เขาเรียกว่า speed รวม receive นะ เวลาเราเล่นน่ะส่วนใหญ่จะเจอปัญหานี้แหละก็คือเวลาจะซ่อมหรือว่าจะอัปเกรดเนี่ย มันแทบจะต้องเปลี่ยนยกเซตของระบบไฟเลยนะครับ อย่าง speed ใช้ไม่ได้รีโมทใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น brushless ด้วยมอเตอร์ก็ต้องเปลี่ยนยกเลยนะครับและพอรถแรงปุ๊บ servo ก็ต้องเปลี่ยนอีกนะครับ แล้วปัญหาคือรถตัวเนี้ยพวกเนี้ยมันจะปัญหาคือพื้นที่ จะใส่อุปกรณ์เนี่ยมันจะแคบมันจะน้อยนะครับอย่างตัวเนี้ย servo เขาให้ตัวเล็กมา ถ้าเราจะไปเปลี่ยน servo ตัวใหญ่ จะหายากและใส่ยากนะครับหรือแบตเตอรี่เคสแบตเตอรี่เนี่ยห้องแบตเตอรี่เขาทำมาค่อนข้างเล็กนะครับ มันจะใส่แบตแบบเนี้ยใส่ไม่ได้นะครับมันใหญ่ไป ก็ต้องใส่แบตตัวเล็กนะครับอย่างตัวนี้ ใส่ได้นะครับ อย่างเงี้ย ก็ต้องใส่แบตก้อนเล็กแทนนะครับ แล้วก็ speed ก็ต้องวางข้างบนถ้าเป็น receive speed แยก receive ก็ต้องวางตรงนี้ speed วางตรงนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็จะคือเรื่องมันจะหาพื้นที่ใส่ของยากหน่อยสำหรับรถแบบนี้นะ มันจะจัดการยากหน่อย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะมันก็ทำงานได้แหละมันก็ใช้งานได้นะครับสามารถ ส่วนพวกลูกกบต่างๆอย่างช่วงล่างเนี่ยเขาให้มาเป็นโช้คอัพหน้าแบบ2ตัวนะครับซ้ายขวาส่วนข้างหลังจะให้มา4ตัวเลยนะครับฝั่งละ2ตัว ก็น่าจะทำมาเพื่อรองรับน้ำหนักนะครับ แรงกดอะไรเงี้ยจังหวะออกตัวโช้ค4ตัวน่าจะช่วยได้นะครับ แล้วก็ โช้คเนี่ยเขาเป็นปรับเกลียวมาแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นวัสดุแบบพลาสติกหรือว่าอลูมิเนียมนะ เพราะดูแล้วมันเป็นสีดำทั้งตัวเลยนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่าจากสัมผัสเนี่ยมันเหมือนมันจะเป็นพลาสติกนะ ก็ เอาว่าถ้ามันไม่มีปัญหาเราก็ใช้งานได้แหละ แต่ถ้าถึงเวลาที่มันหมดสภาพหรือว่าเราอยากจะให้มันหนึบอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไปเปลี่ยนใช้โช้คอลูมิเนียมน้ำมันนะครับปรับเกลียว ที่ขายในปัจจุบันก็มีหลากหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับทั้งแท้ต้องบอกนะทั้งจีนทั้งญี่ปุ่น อย่างงานจีนก็อย่าง HSP ที่ใส่กันเยอะๆนะครับ งานญี่ปุ่นก็อาจจะไปยืมของทามิยามาใส่ก็ได้นะ หรือใครมีงบจำกัดก็อาจจะรุ่นอื่นอะไรเงี้ยอย่างเช่นพวกคาเซโมโต้ก็น่าจะมาใส่ได้นะครับ มีงบเยอะหน่อยก็เอาของพวกเท็กซัสมาใส่ก็ได้อยู่เหมือนกัน จากขนาดเท่าที่ดูไม่น่ามีปัญหาใส่ได้นะครับของ1/10ทั่วไปใส่ได้ ระบบชักเลี้ยวนะครับถ้าจะอัปเกรด ให้มันแข็งกว่านี้เหรอผมว่ามันก็เดิมก็ใช้ได้แล้วนะอาจจะเปลี่ยนแค่ลูกปืนข้างในให้มันลื่นขึ้นนะครับ คือคันนี้ผมก็ยังไม่ได้รื้ออะไรเยอะก็แค่แบบทำความสะอาด แล้วก็เช็คชุดไฟเท่านั้นเอง แต่เบื้องต้นก็ดูแล้วก็ใช้งานได้นะครับระบบ ปกติดี ก็ น่าจะ รีวิวกันสั้นๆแค่นี้นะครับ โดยรวมก็ ถ้างบไม่เยอะตัวนี้เล่นได้ครับ แต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้งานระยะยาวเพราะจะเจอปัญหาเรื่องของการอัปเกรดชุดไฟหรือการซ่อมบำรุงชุดไฟนะครับ งบประมาณตัวนี้มือหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน 4,000 3,000 กว่าบาทนะครับพร้อมเล่นมีแบตมาเรียบร้อยเลยเครื่องชาร์จก็ให้มานะครับ 3,000 กว่าบาท จากที่เห็นอยู่ในเฟซเขาเรียกนะ Shopee Lazada พวกนี้มีขายนะครับ หรือถ้าใครอาจจะอัปเกรดก็ หารถเปล่ามามือสองก็ได้หรือถ้ามีงบซื้อมือหนึ่งมาเล่นก่อนก็ได้ แล้วอยากจะอัพก็เปลี่ยนชุดไฟก็เปลี่ยนรีโมทเปลี่ยน speed servo มอเตอร์ยกแผงก็คือเปลี่ยนชุดไฟมายกเซต มันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนอะไหล่ต่างๆผมหาอะไหล่ไม่ได้เลยนะครับ ของตัวนี้นะ อะไหล่มาถึงอะไหล่เดิมๆนะยกตัวอย่างเช่น ที่ล็อกแบตเพจเดิม ดุมล้อ พวกนี้คือเดิมหาไม่ได้นะครับใน Shopee Lazada ผมส่องมาแล้วไม่มีนะครับ ถ้าชิ้นส่วนตรงไหนเสียเป็นชิ้นส่วนจำเพาะของตัวนี้ ต้องหามือสองไม่งั้นก็ต้องยอมซื้อรถคันอีกคันหนึ่งเพื่อระเบิดเอาเป็นอะไหล่นะครับ ฉะนั้นถ้าในแนวทางการเล่นระยะยาว ตัวนี้ระมัดระวังเรื่องของอะไหล่เดินนิดนึงที่เป็นอะไหล่จำเพาะนะครับ อะไหล่เฉพาะก็คือพวกลูกดิฟลูกเกียร์ ดุมล้ออะไรเงี้ยครับก็ระวังหน่อย แต่ถ้าแบบมันเสียจริงๆก็ต้องถอดเพื่อเทียบนะครับกับรุ่นอื่นๆที่มันใกล้เคียงกัน ก็อาจจะต้องลองไปเทียบอะไรกับพวก WL Toy ครับน่าจะพอใส่ด้วยกันได้บางตัวอะไรเงี้ย ก็หรือตัว 9125 อาจจะใส่ได้บางตัวอันนี้คือไม่ confirm นะครับ อ้อลืมให้ดูเพจล่างเพจล่างเป็นโลหะนะครับ อันนี้เป็นแผ่นโลหะมา แต่ก็เป็นโลหะแบบ ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากครับริ้วรอยก็ตามสภาพการใช้งานของรถมือสอง ก็ถือว่าสวยอะ่ะค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะครับกับงบ 3,000 กว่าบาทไม่เกิน 4,000 ก็ลองตัดสินใจมาดูกันครับว่า โอเคไหมกับราคานี้นะครับ อันนี้ก็เขามันไม่ได้เซ็ตมาผมก็ไม่ได้เช็คเพิ่มนะไม่ได้เซ็ตอะไรเพิ่มก็ตามไหนก็ตามนั้นเลย เพราะว่าปล่อยขายอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะรีวิวคันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป น่าจะ เป็นรถรุ่นเก่าแหละยังไงเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับแต่บอกเลยว่ารุ่นเก่าจริงๆนะครับ มี20 ปีอัพอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือใครมีคำถามก็ ลงไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบหรือถ้าใครรู้ว่าไอ้ speed ตัวเนี้ย มันซ่อมได้หรือผมเซ็ตไม่ถูกต้องยังไงแจ้งลงมาได้เลยนะครับ แชร์ความรู้กันหน่อยโอเคไปก่อนครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ